สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกับครูโบ เหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำกิจกรรมการทดลองกัน ซึ่งครูโบเคยพาทำแล้วในภาคเรียนที่หนึ่งแต่ครูโบปรับเปลี่ยนเนื้อหากระทันหันใช่ไหมคะทำให้เราไม่ได้เรียนต่อเนื่อง ในชั่วโมงนี้เราจะกลับมา เหมือนเป็นการทบทวนความรู้อีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุแต่ละชนิดนะคะ การดูดซับน้ำคืออะไร การดูดซับน้ำก็คือ ความสามารถที่วัสดุสามารถกักเก็บน้ำไว้ในตัวเองได้ ซึ่งวัสดุวันนี้ของเรามีอะไรบ้าง
มีฟอง
มีอย่างแรกเลย อาครูโบขออนุญาตแจกแก้วก่อน กลุ่มสีม่วง อ่ากลุ่มสีม่วง
ชอบสี
กลุ่มสีแดง
ขอ ขอ
เอาอันนี้ยกก่อนอ่ะยก
ขอบคุณค่ะ
กลุ่มสีเหลือง เอามากลุ่มสีเหลืองมา อายุมาเราได้
สีแดง
และกลุ่มสีน้ำเงิน
ครูคะมันเกินมาหนึ่งค่ะครูคะ
ไม่ค่ะ มันมีสี่ใบ มีสี่ใบ อ่ะ วัสดุชนิดแรกนะคะ ที่ครูโบจะให้เด็กๆไปก็คือฟองน้ำอ่ะเด็กๆปสองปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง ปรบมือสามครั้ง ร้องว่าเฮ้ อ่าพร้อมนะคะ ตั้งสตินะ อย่างแรกวัสดุอย่างแรกที่ครูโบจะแจกไปคือฟองน้ำนะคะ ฟองน้ำ อย่างที่สองคือกระดาษ กระดาษ อ่า อย่างที่สามคือผ้า
สีแดง
ผ้าสีอะไร
เขียว
ผ้าสีเขียว และอย่างสุดท้ายคือพลาสติกนะคะ อ่า เดี๋ยวครูโบแจกแต่ละกลุ่มนะคะ
ค่ะครู
อะไรนะ ทีนี้เรามาอ่านวิธีการทำกัน วิธีการทำนะคะ หนึ่ง คาดคะเนชมพู ตั้งสติค่ะ ทุกคนอัปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง ตั้งสติมองครูโบ ตีน้อย ข้อหนึ่ง คาดคะเน ว่าถ้าจุ่มวัสดุแต่ละชนิดลงในน้ำสี ครูโบใช้น้ำสีอะไรคะ
สีม่วง
อ้าวครูโบใช้น้ำสีม่วง วัสดุชนิดใดจะดูดซับน้ำได้ดีที่สุด มาช่วยกันคาดคะเนคำตอบกันดีกว่าค่ะ ใส่หมายเลขดีกว่าเนาะเพื่อความรวดเร็ว หมายเลขไห วัสดุไหนจะดูดซับน้ำได้เป็นอันดับที่หนึ่งเลย
ฟองน้ำ
ฟองน้ำอ่าใส่หมายเลขหนึ่งไว้เลยใส่หมายเลขหนึ่งผู้เข้าชิงหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสองอะไรคะในช่องคาดคะเนคำตอบค่ะในช่องคาดคะเนคำตอบ
กระดาษครับ
กระดาษอ่าบอกว่ากระดาษ
ครูคะ
ต่อไปอันดับสามอะไรคะ
หนูส่งให้ครูไปแล้ว
อยู่ไหนล่ะ
หนูส่ง
อยู่ไหนล่ะ ผ้าอันดับสาม
หนูส่งให้ครูไปแล้ว
และสุดท้ายพลาสติกอันดับสี่ไม่มีค่ะครูโบไม่ได้รับให้ใครส่ง
ครูคะแล้วขอเวลา
อ่ะอันนี้คือการคาดคะเนคำตอบการคาดคะเนคำตอบต้องจำเป็นถูกต้องเสมอไปไหมคะ
ไม่
ไม่จำเป็นจะต้องถูกต้องเสมอไปสามารถผิดพลาดได้ ก่อนอื่นครูโบลืมครูโบขออภัยเรามาหาปัญหากันดีกว่าปัญหาของเราคืออะไรคะ ปัญหาของเราคืออะไร ปัญหาของเราคืออะไร วัสดุชนิดใดดูดซับน้ำได้ดีที่สุด
ได้
อ่าเขียนลงไปค่ะ วัสดุชนิดใด
ว้าว อีเขียนตรงนี้
ชนิดใด
เขียนตามคุณครู
ดูดซับน้ำ
เขียนตามครูเหรอคะ
ค่ะ
เดี๋ยวขอ
ตกลงเกลหาเจอไหม
อยู่ใต้ล่างโต๊ะ
เออเกลมั่ว วัสดุชนิดใดดูดซับน้ำได้ดี
เป็นไงคะ กระเป๋าใหญ่
ได้ดี ที่สุดอ่ะได้ดี ได้ดีอ่ะพอได้ดีวัสดุชนิดใดดูดซับน้ำได้ดีอ่ะซึ่งผู้ท้าชิงก็มีฟองน้ำกระดาษผ้าพลาสติก และเราได้คาดคะเนคำตอบไปแล้วว่าฟองน้ำจะดูดซับน้ำได้ดีที่สุดรองลงมาคือกระดาษรองลงมาคือผ้าและอันดับสุดท้ายเลยคือพลาสติกให้เขียนหมายเลขในช่องการคาดคะเนค่ะชมพู่ ให้เขียนหมายเลขลงในช่องคาดคะเน ช่องตรงกลาง
เขียนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าเขียนในช่องตรงกลาง เขียนในช่องตรงกลางนะคะ อันนี้เขียนนี้ เขียนในช่องตรงกลาง
ทำยังเราเอาไหม
เขียนในช่องตรง
เสร็จแล้วครับครู
อ่ะทีนี้ ต่อไปครูโบจะเติมน้ำ ข้อสองครูโบขอ ดูข้อสองทดสอบการดูดซับน้ำของวัสดุแล้วบันทึกผลนะคะโดยเราจะเทียบ ปริมาณน้ำที่หายไป ระวังอย่าให้เลอะโต๊ะเพราะฉะนั้นถ้ามันเลอะเราต้องช่วยกัน เช็ดและเก็บให้เรียบร้อยโอเคไหมคะเอาวางแก้วน้ำทั้งสี่ใบ วางแก้วน้ำทั้งสี่ใบเรียงกันครูโบจะเทน้ำให้นะคะ อ่ะครูโบได้เติมน้ำให้แต่ละกลุ่มไปแล้วนะคะในปริมาณที่ทั้งสี่แก้วปริมาณเท่ากันไหมคะ
เท่ากัน
เท่ากัน
แต่หนูว่าไม่เท่า
กลุ่มสาธิตที่จะทำให้เพื่อนๆทางบ้านดูคือกลุ่มของไนท์ฟ้าใสแล้วก็น้องเนมนะคะ ปรบมือให้เป็นกำลังใจเพื่อนหน่อย อ่าปรบมือเป็นกำลังใจเพื่อนหน่อย วัสดุชนิดแรกที่เราจะเอาลงจุ่มน้ำคือฟองน้ำจุ่มลงไปในแก้วใบที่หนึ่งเลยค่ะจุ่มลงไปในแก้วใบที่หนึ่ง
ฟองน้
หลังจากนั้นชุบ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 แล้วเอามันขึ้นมาใส่ตะกร้าไว้เหมือนเดิม
ำเปียง
อ่า ชุบชุบแล้วใส่ตะกร้าไว้เหมือนเดิมนะคะ
ใส่แล้วครูมันซึมว่า
เดี๋ยวเราหาผ้าเช็ดไม่เป็นไรนะคะ
นี่ไงผ้าเนี่ยผ้าเช็ดเลย
เอามาเรียงต่อกันไว้จะได้เทียบ
กระกระดาษ
อันไหนแก้วใบที่หนึ่งเอาจุ่มลงไป
แล้วต่อไปก็
ลงไปแล้วค่ะเลย
ผ้า แล้วก็พลาสติก
อ่ะนี่ออก ครูมันเปียกเลยครู อ่ะเปียกเดี๋ยวเราช่วยกันเช็ดลูก
ครับ
ไม่ต้องเอาไปเลย
แล้วก็ผ้าอันดับที่สอง
อ่ะต่อไป วัตถุที่สองกระดาษเอากระดาษจุ่มแก้วใบที่สอง
กระดาษ กระดา ษ
จุ่มลงไปทั้งแผ่นเลยค่ะจุ่มลงไปทั้งแผ่นเลยหาอะไรกดๆอ่ะจุ่มลงไปทั้งแผ่นเลย
ก็ขึ้นมา
แล้วก็เอาขึ้นมานะคะ
มาอยากเขาเอาให้
อ่า
มันซึมเยอะมาก เออ
อย่าพยายามอย่าทำให้น้ำหกนะแก้วที่สองนะคะกระดาษ
จุ่มไปแล้วครับ
จุ่มไปทั้งแผ่นเลยค่ะ จุ่มลงไปเลย งงเอางงเอา
อะไร
ขวาขึ้นมา
ครูครับทำไมมันไม่เป็นระเบียบเลยอ่ะ
เอาคุณเรียงให้เป็นระเบียบหน่อย เรียงให้เป็นระเบียบหน่อย
ไม่มีระเบียบวินัย
อ่ะต่อไปวัสดุที่สามคืออะไรคะ
อะไร
ผ้าอ่ะจุ่มผ้าลงไปใน
ไม่ใช่อันนี้เลย
แก้วใบที่สาม ระวังตกนะลูกระวังตกนะ
โอ้ยซึมโคตรเยอะ
อ่า โอเค จุ่มลงไปใน
ไปนี่
แก้วใบที่สามเสร็จแล้วเอาใส่ตะกร้าไว้
จุ่มให้เนียน
ใส่ตะกร้าไว้ วันนี้ทำยังไงอ่ะ เดี๋ยวอันนี้ใบที่สี่ จุ่มผ้ายังจุ่มผ้าแล้วทีนี้แก้วใบที่สี่พลาสติกเอาพลาสติกจุ จุ่มลงไปในแก้วใบที่สี่จุ่มลงไปทั้งแผ่นเลย จุ่มลงไปทั้งแผ่นเลย จุ่มลงไปทั้งแผ่นเลยโอ้ ฟิล์ม
เฮ้ย
หาผ้ามาเช็ดค่ะหาผ้ามาเช็ด
เนี่ยอาจารย์ทำไม่ได้เลย
อ่ะทีนี้ เปรียบเทียบเปรียบเทียบน้ำใบไหนหายไปเยอะที่สุด
ใบนี้
ใบนี้คือจุ่มอะไรคะ
ฟองน้
ฟองน้ำแสดงว่าฟองน้ำต้องหมายเลขอะไรคะ
ำ
หมายเลขหนึ่ง รองลงมา ที่หายไปคือหมายเลขอะไรคือแก้วไหน
คือแก้วนี้
แก้วนี้จุ่มอะไร
จุ่มจุ่มกระดาษ
จุ่มกระดาษอ่ากระดาษหมายเลขสอง
อันที่สาม
อันที่สามจุ่มอะไร
จุ่มผ้า
จุ่มผ้า
อันที่สี่จุ่มพลาสติก พลาสติก
จุ่มพลาสติก กลุ่มอื่นๆได้ผลเหมือนกับกลุ่มไหนไหมคะกลุ่มอื่นๆได้ผลเหมือนกับกลุ่มไหนไหม อ่ะมาดูผลการทดลองของกลุ่มไหนเป็นตัวอย่างนะคะไหนบอกว่าผลการทดลองที่เกิดขึ้นฟองน้ำดูดซับน้ำได้ดีที่สุดรองลงมาคือกระดาษรองลงมาอีกคือผ้าและสุดท้ายเลยที่ดูดซับน้ำได้น้อยหรือไม่ได้เลยคือหมายเลขสี่คือพลาสติกนะคะส่วนกลุ่มตีน้อยออกมารายงานหน่อยมาแล้วมา ออกมารายงานหน่อยออกมารายงานหน่อย
ไปอยู่ที่แดน
ออกมานี่หน่อย อายุย อายุย กลุ่มยุยอะไรได้ดูดซับน้ำได้ดีที่สุดคะ อันแรก คือฟองน้ำอันที่สองคือ พูดกับกล้อง อันที่สองคืออะไร
อันที่สองคือกระดาษ
อันที่สองคือกระดาษอันที่สามคือ
อันที่สามคือผ้า
ผ้าอันที่สี่คือ
พลาสติก
พลาสติกเหมือนกันไหมคะเหมือนกันเอามายืนยันกลุ่มเกลมากลุ่มเกลมาโอเคไปขอบคุณมากค่ะ
ทำไมกลุ่มหนูไม่ได้ยืนยันอ่ะ
กลุ่มหนูเป็นตัวแทนแล้วไงเอากลุ่มเกลยืนยันหน่อยว่ากลุ่มเกล ดูดซับน้ำได้ดีที่สุดคืออะไรคะ
กระดาษ
ฟองน้ำเอาบอกกล้องหน่อยฟองน้ำ ฟองน้ำหมายเลขสองคือ
ไอ้ผ้า
ผ้าอ่ะแตกต่างแล้วของกลุ่มเกลนะคะอันนี้กลุ่มเกลนะ กลุ่มเกลบันทึกตามนี้นะกลุ่มเกลได้อันนี้หมายเลขหนึ่งผ้าหมายเลขสอง และอะไรหมายเลขสามคะ กระดาษ และสุดท้ายเลยคือหมายเลขสี่คือพลาสติกโอเคเห็นไหมคะว่า
เขียนตรงไหนอะคะ
แต่ละกลุ่มผลแตกต่างกันนะคะเดี๋ยวเราจะไปวาดรูปกันโอเคนะคะ มาดูภาพการทดลองกันนะคะภาพการทดลองของเรามีแก้วกี่ใบ
สาม
กี่ใบนะ
สาม
สี่ใบ มีแก้วสี่ใบ
จับเลย อุ้ยว่าตามครูดีกว่า ไม่หรอ
มีแก้วสี่ใบ
ว่าตามครูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ดินหอ
มีแก้วสี่ใบ
ดินสอ ขอยืมหน่อย
ครูโบเติมน้ำสีอะไรนะ
ม่วง
ครูโบเติมน้ำสีม่วง
แล้วเอากระเป๋าโรงพยาบาลมาทำเพื่อ
โบเติมน้ำสีม่วงในปริมาณที่เป็นไงคะเท่ากันไหม
เท่ากัน
เท่ากัน
ให้ยืมไปก่อนยืมก่อน
อันนี้ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่
เอา
ใบที่หนึ่ง ใบที่หนึ่งหย่อนอะไรลงไปคะ
ฟองน้ำ
ฟองน้ำ อ่าเขียนฟองนำ
น้ำ ฟ้องน้ำฟองน้ำฟองน้ำน้ำเส้นดัก
ใบที่สองหย่อนอะไรลงไป
กระดาษกระดูก
กระดาษ
ต่อไปเขาผ้า
ต่อไปเป็น
ผ้า
ผ้า และสุดท้ายเป็น
พลาสติก
พลาสติก
ผู้คะเขียนตามหัวค่ะ
ใช่ค่ะ เขียนตามครูโบเลย
ใช่
เป็นพลาสติกนะคะ สรุปผลได้ว่า
นำ
วัสดุ
โอ้ยดูของน้องหน่อย ว่าไม่ได้ ยังไม่มาหนู
วัสดุ ที่มีสมบัติ
เยอะ
ที่มีสมบัติ
โอ้กู
ที่มีสมบัติ ในการดูดซับน้ำ
เป็นไร เป็นไร
ดูดซับน้ำ
เป็นบ้า เขียนตรงไหนอ่ะ ไม่ไม่
ได้ดีที่สุด คืออะไรคะ
ฟองน้
อ่า ได้ดีที่สุดคือฟองน้ำ
ฟองน้ำอยู่ไวกว่า ใช่
คือฟองน้ำ
ฟองน้ำดูขวด
อ่าสรุปผลลงไปเลยนะคะ คือฟองน้ำ อืมซึ่งตรงกับผลคาดคะเนคำตอบของเราไหมคะ ตรงกับผลคาดคะเนคำตอบของเราไหม
ตรงค่ะ
ตรงกับผลคาดคะเนคำตอบของเรานะคะเยี่ยมยอดมาปรบมือตัวเองหน่อย อ่ะ ทำไม ฟองน้ำกระดาษผ้าพลาสติกเมื่อเทียบกันแล้วฟองน้ำถึงดูดซับน้ำได้ดีที่สุด
เพราะว่ามัน ดูดน้ำน้ำได้เยอะ
เพราะว่ามันเป็น มันเป็นรูแล้วมันก็จะเหมือน
เพราะว่ามันสามารถดูดซับน้ำได้
เยอะ
เยอะหรือมากที่สุดใช่ไหมคะ
ได้ครับ
อ่า เก่งมากนะคะเขียนสรุปผลลงไปเลยนะคะอ่ะ ให้เด็กๆทางบ้านหาวัสดุอุปกรณ์ลองมาทำตามเพื่อนๆดูนะคะถ้าหาไม่ได้ก็นำผลการทดลองแบบเพื่อนๆไปบันทึกผลลงไปในในหน้าที่เท่าไหร่นะ
ในหน้าที่ห้า
ในหน้าที่ห้าได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ชั่วโมงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกับครูโบก็จบไปแล้วนะคะหวังว่าเด็กๆจะสนุกกับการทดลองในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
ในหน้าที่ห้า กลับบ้านทุกคน